คำว่า Dream Cattery เนี่ยมาจากการที่เราอะตามหาน้องแมวในฝันให้กับลูกค้าค่ะ เราไม่ได้เป็นฟาร์มแมวที่เหมือนมีน้องแมวให้ลูกค้าเข้ามาเลือก แต่ว่าจะเป็นฟาร์มแมวที่ตามหาน้องแมวที่ลูกค้าต้องการค่ะ
หลักๆนะครับที่นำเข้านะครับก็จะเป็นน้องแมวมันกินนะครับรองลงมาก็จะเป็นสายพันธุ์ Ragdoll British Shorthair หรือว่าเป็นพวก exotic หรือเป็นพวก Sphynx Devil Rex เราก็นำเข้าให้ได้หมดเลย
ฟาร์มเราส่วนใหญ่อะจะชอบน้องๆมันช์กิ้นที่แบบหน้าหมีๆหน่อย อย่างคนนี้ค่ะเป็นน้องแมวสี lilac ก็คือเป็นสีหายากในมันช์กิ้นค่ะ จะเป็นฟอร์มผสม British Shorthair ให้ให้รูปหน้าที่แบบมีความกลม แต่ว่ามีขาสั้นช่วงตัวสั้นอย่างเงี้ยค่ะ
คนนี้ก็จะเป็นลูกสาวนะครับผมอันนี้
เป็นลูกสาวของที่ฟาร์ม
หามานานมากเลยนะครับเพราะพอดีเขาเป็นสี ring point นะครับเป็นสายมันกินผสม British นะครับหางเขาจะเป็น raccoon แล้วเขาก็จะมี point ตรงหน้าผากเป็นลิงเลยนะครับแล้วก็ตาสีฟ้าด้วยครับทุกคน
คือต้องบอกก่อนว่ามันกินที่เป็น standard จริงๆอ่ะจะตัวยาวแล้วก็หน้ายาว แต่ว่ามันกินที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันอ่ะจะเป็นมันกินที่ผสมกับสกอตติชหรือว่า British Shorthair หรือว่าเปอร์เซียเพื่อให้เขาว่ามีความกลมความน่ารัก ความแบบตาโตแบ๊วแบ๊วอะไรอย่างเงี้ยมากยิ่งขึ้นค่ะ คือที่ฟาร์มของเราจะพิเศษกว่าฟาร์มแมวนำเข้าที่อื่นนิดหน่อยก็คือ ปกติอะฟาร์มแมวนำเข้ามีข้อเสียคือเราเห็นน้องแมวจากแค่ในรูปแล้วก็วิดีโอ ซึ่งบางทีอาจจะสีเพี้ยนบ้างตามแสงที่ถ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราอะมีน้องแมวที่เราคัดมาแล้วว่าสวยแน่นอน
อันนี้ครับ
เหมือนมาเจอพรหมลิขิตได้ที่ฟาร์มของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ปกตินำเข้านะครับก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม สัปดาห์นะครับจริงๆก็ขึ้นอยู่กับอายุน้องแล้วก็วัคซีนของน้องด้วยแล้วพอมาถึงไทยมันก็ต้องใช้เวลาในการกักตัวที่ฟาร์มอีกเจ็ดวันนะครับ
น้องแมวที่เป็นนำเข้าอะค่ะถามว่าต่างจากเรารับน้องแมวจากในไทยไหมไม่ต่างเพราะว่าที่ Dream Cattery อะพอนำเข้ามาปุ๊บเรามีการกักตัวตรวจสุขภาพเรื่องโรคติดต่อต่างๆทุกอย่างตรวจแบบไรหูเรื่องหวัดแมวเรื่องเชื้อราทุกอย่างเรารับผิดชอบให้หมดเพราะฉะนั้นอะเวลาที่น้องย้ายบ้านไปแล้วอะค่ะก็สามารถเลี้ยงร่วมกับตัวอื่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องแยกยกเว้นว่ากังวลเรื่องนิสัยของเขาที่ระหว่างที่เจอกันครั้งแรกเราอาจจะค่อยๆให้เจอกันก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ความแตกต่างของเพศผู้กับเพศเมียคือเรื่องของลักษณะฟอร์ม เป็นปกติที่ตัวผู้จะมีโครงที่ใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าแบบอยากได้มีหมีตัวใหญ่ๆยาวๆอะไรเงี้ยเราก็จะแนะนำเป็นตัวผู้ จุดเด่นของเขาอ่ะอาจจะเป็นเรื่องของนิสัยเขาจะขี้เล่นแล้วก็แบบขี้อ้อนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ ถ้าคนชอบแมวที่นิสัยคล้ายๆสุนัขอ่าก็แนะนำเป็นมันกินเพราะว่าเขาจะมีความขี้เล่นด้วยแล้วก็มีความอ้อนด้วย <laughs>
แรกๆอ่ะเนยกับพี่ไปดูแลแมวเองทั้งหมดเลยแต่ว่าพอเริ่มเยอะอ่ะเราก็จะมีพี่เลี้ยงมาช่วยดูแลตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลยก็คือเขาจะอยู่ตรงนี้แบบช่วยดูน้องแมวแล้วก็คอยเล่นกับเขาตลอดเลยเพราะว่าน้องแมวที่เพิ่งมาถึงไทยอ่ะเราจะไม่ได้ปล่อยเขาออกมาวิ่งข้างนอกเนื่องจากว่ากำลังกักตัวอยู่ในเรื่องของโรคติดต่อก็จะต้องมีคนคอยแบบมาเล่นกับเขาเพื่อให้เขาไม่มีความเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีเปลี่ยนน้ำแล้วก็อาหารเช้าเย็นทำความสะอาดเช้าเย็นแล้วก็รวมถึงเรื่องของอุณหภูมิก็คือเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะสภาพอากาศปกติอย่างเงี้ยค่ะอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า เนี่ยคือโอเคค่ะทำให้ขนเขาสวยไม่ได้หมายความว่าเขาอยู่อุณหภูมิที่ร้อนกว่านี้ไม่ได้แต่ว่าถ้าอยากให้ขนเขาแน่นอะเราแนะนำให้เปิดอุณหภูมิต่ำมากกว่าเราจะแนะนำลูกค้าว่าให้วางบุฟเฟ่สำหรับลูกค้าที่ไม่มีเวลาเพราะว่าน้องจะทานทีละนิดแต่ว่าทานค่อนข้างบ่อยแล้วก็ในมันสกินนะคะแรกๆอาจจะใช้เป็นชามน้ำก่อนเพราะว่าน้ำพุแมวอ่ะจะค่อนข้างสูงน้องอาจจะทานยากไปนิดนึงแต่ว่าพอเริ่มโตแล้วได้ไซส์นี้ น้องก็จะทานน้ำพุแมวได้เป็นปกติแล้วค่ะซึ่งแบบมันค่อนข้างสะอาดกว่าแล้วก็ทำให้น้องอยากทานน้ำได้มากกว่าด้วยค่ะ
อื้อหือจินนี่ Liquid Snack รสทูน่าและกุ้ง เป็นขนมแมวเลียที่ผลิตจากปลาทูน่าและกุ้ง ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน สะอาดและปลอดภัย โดยรสชาติที่แสนอร่อย และส่วนประกอบของสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อแมว เช่น ทอรีน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่จำเป็น ช่วยในการมองเห็นและในการทำงานของหลอดเลือดของหัวใจ สารสกัดจากชาเขียวช่วยลดกลิ่นปัสสาวะและกลิ่นมูล และมีคอลลาเจนที่ช่วยบำรุงขน รวมไปถึงสร้างความแข็งแรงของกระดูกอ่อน มีวิตามินซีที่ช่วยในการผสานแผลและบำรุงผิวหนัง พร้อมสารอาหารที่อัดแน่นอยู่เต็มซอง จินนี่ Liquid Snack เป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดสำหรับน้องแมวของคุณ เพื่อให้เขารู้ว่าคุณรักและห่วงใยเขามากแค่ไหน
จริงๆก็อุปกรณ์หลักๆที่ต้องเตรียมให้น้องแมวก็คือ กระบะทรายทรายแมวชามอาหารชามน้ำของเล่นเขาจะเป็นสิ่งสำคัญนะครับอย่างพวกเสารับเล็บหรือที่ลับเล็บเงี้ยน้องแมวจะชอบมากอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เรื่อง วิตามินบำรุงอาหารเสริมต่างๆปกติเราจะแนะนำให้ลูกค้าทั้งหมดอยู่แล้วครับว่าจะต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างส่วนเรื่องสุขภาพอะไรต่างๆที่ลูกค้ากังวลเราก็จะตรวจให้ทั้งหมดเรียบร้อยอยู่แล้วก่อนที่จะส่งให้ครับปกติทางเรานำเข้านะครับก็จะสตาร์ทที่ เก้าหมื่น บาทขึ้นไปครับผมจนถึงหลัก ไม่มีจำกัดละกัน <laughs> ค่าใช้จ่ายสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวนะครับจริงๆก็ต้องแยกเป็นหนึ่งก็คือหมวดของอาหาร อาหารถ้าเป็นเกรดดีหน่อยเป็น holistic ก็จะอยู่ประมาณ สองถึงสามพัน บาทมีเรื่องของ grooming เรื่องของอาบน้ำถ้าเราอาบทั่วไป ก็จะอยู่ประมาณ สามถึงห้าร้อย บาทแต่ถ้าเกิดเราอาบดีหน่อยก็อยู่ประมาณหลักพันหนึ่งถึงพันห้าร้อย จริงๆเดือนหนึ่งเราอาบอยู่ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ถือว่าโอเคแล้วครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของค่าวัคซีนครับวัคซีนประจำปีแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในทุกๆเดือนเราก็จะแนะนำเป็นถ่ายพยาธิกับหยดเห็บหมัดน้องก็อยู่ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ส่วนอื่นๆที่เป็นของเล่นน้องหรือว่าอ่า
ของแบบ entertain entertain น้องต่างอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นตามความชอบค่ะ
อ่า entertain อื่นๆใช่ พันถึงสองพันบาทอะไรประมาณนี้ครับจริงๆรวมๆแล้วก็จะอยู่ประมาณ
อันนี้คือต่อตัวเนาะ ประมาณไม่เกินหนึ่งหมื่นต่อตัวใช่ค่ะ
ไม่เกินหนึ่งหมื่นใช่ครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับหรือลูกค้าคนไหนที่อยากได้แมวน่ารักน่ารักหรือว่าเป็นแมวมันกิ้นขาสั้นนะครับก็แนะนำเลยนะครับฟาร์มแมว Dream Cattery นะครับเราก็เปิดบริการจริงๆก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเข้ามาก็ โทรจองล่วงหน้าก่อนนะครับเพราะว่าเราจะมีคิวให้ลูกค้าเป็นรอบๆนะครับ
แล้วก็สามารถเข้าไปดูรีวิวเหมือนกับน้องแมวที่อยู่ที่ไทยหรือว่าเราส่งลูกค้าไปแล้วได้ทาง TikTok แอท munchkinthailand นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ